อลังการตาแตกเฉลยราคาลุคดินเนอร์คิมเบอร์รี่ธรรมดาซะที่ไหน ขึ้นแทนเป็นนางเอกซุปตาร์คนล่าสุดของวงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริซึ่งในตอนนี้เธอได้อยู่ที่ประเทศสเปน หลังจากที่เข้าร่วมงานกาลาดินเนอร์ ซึ่งจัดขึ้นที่พระราชวังกลางกรุงมาดริดในฐานะ Friends of Cartier ของประเทศไทย ล่าสุดได้มีการเปิดเผยราคาลุคดินเนอร์ของเธอออกมาให้ได้เห็นกัน บอกเลยว่าราคาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่ารวมๆของลุคนี้ตีเป็นเงินไทยประมาณ สามล้านสองแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียว จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ